การเดินทางเยือนเกาหลีเหนือของปูตินในครั้งนี้เกิดขึ้นไม่กี่วันหลังจากการประชุมสุดยอดว่าด้วยสันติภาพในยูเครนที่สวิตเซอร์แลนด์เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับและการประชุมเมื่อช่วงสุดสัปดาห์หลายฝ่ายก็จับตามองบทบาทของไทยซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดประเทศที่ไม่ลงนามสนับสนุนแถลงการร่วมของที่ประชุมด้วยครับความเคลื่อนไหวในครั้งนี้ก็เลยนำไปสู่คำถามถึงจุดยืนของไทยต่อสงครามในยูเครนและผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของไทยบนเวทีการเมืองระหว่างประเทศด้วยวันนี้คุณรัศม์ ชาลีจันทร์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการต่างประเทศซึ่งเป็นผู้แทนของไทยไปเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ได้ให้สัมภาษณ์พิเศษทันโลกกับ Thai PBS เกี่ยวกับจุดยืนของไทยในประเด็นนี้ครับ
การที่เราจะไปร่วม Joint Communique แบบนี้ มันจะต้องได้รับการเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีก่อนนะถึงจะเข้าร่วมได้ ซึ่งการประชุมเนี่ยมันเสร็จสิ้นประมาณวันอาทิตย์ มันไม่ทันที่เราจะส่งไอ้อะไรอะตัว finalize version เนี่ยไอ้ไอ้เอกสารที่เพราะว่ามันมีการปรับเปลี่ยนกันเยอะมากนะคือเราได้รับมาก่อนหน้านั้นแล้ว แต่ว่ามันก็เป็น first draft second draft อะไรอย่างนั้น ซึ่งอันเนี้ยมันเพราะทำไมเป็น first draft second draft เนี่ยมันก็เอาเข้าคอรมอมันก็มันยังไม่ใช่ตัว ตัวสุดท้ายที่แก้สุดท้ายซึ่งไอ้เห็นชอบสุดท้ายเนี่ยมันก็เกิดขึ้นในวันสุดท้ายของการประชุมนะซึ่งอันเนี้ยเราก็แจ้งกับทางสวิสแล้วทางทางผู้จัดแล้วว่าเราถ้ามัน finalize ในวันสุดท้ายเนี่ยเราจะมีปัญหานะถ้าอยู่ finalize ได้ก่อนก็ยังดีนะแต่ว่า เพื่อให้เรามีเวลาได้พิจารณา แต่ถ้ามามา finalize วันสุดท้าย เนี่ยซึ่งเราก็บอกเขาแล้วว่าเราอาจจะร่วมไม่ได้ คือต้องเข้าใจว่าการที่เราไม่ได้ <coughs> ร่วมสปอนเซอร์มันไม่ได้แปลว่าเราคัดค้านนะครับ ถ้าเราคัดค้านเราก็ไม่ต้องไปประชุมแต่แรก แต่ถ้าเราถ้าเราไปประชุมเนี่ยก็หมายถึงว่าเราในหลักการเนี่ยเราก็แสดงจุดยืนแล้วว่าเราเห็นด้วยกับเรื่อง การยึดมั่นใน กฎหมายระหว่างประเทศสหกฎบัตรสหประชาชาติ รวมทั้งเรื่องบูรณภาพแห่งดินแดนต่างๆนะครับ การไม่เห็นด้วยกับการใช้กำลังในการเข้ารุกรานประเทศอื่น
คุณผู้ชมสามารถติดตามชมบทสัมภาษณ์ฉบับเต็ม สามสิบ นาทีได้ในวันพรุ่งนี้ทางช่องทางออนไลน์ของทันโลกกับ Thai PBS ในรายการทันโลกไลฟ์เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับผมคุยกับคุณรัฐถึงประเด็นอื่นๆด้วยในที่ประชุมที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมารวมไปถึงจุดยืนของไทยต่อความขัดแย้งในเมียนมาด้วยครับ